เกม Harry Potter Magic Awakening นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึง patch ใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือการวิจัยมังกรนะครับ ที่เขาบอกว่าต้องใช้การ์ดเฮอร์ไมโอนี่เนี่ย เพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยมันใช้เวทค่อนข้างจะแรงนะครับ และการ์ดเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยมันจะก๊อปปี้คาถาฝั่งตรงข้ามไง เราก็เลยได้รับอานิสงส์ในจุดสุนันเข้าใจปะเข้าใจคำว่าจุดสุนันไหม เข้าใจเถอะเนาะเดี๋ยวรอ phase 2ค่อยใช้เฮอร์ไมโอนี่นะจะได้จุกๆเฮ้ยเดี๋ยวบ้ามันจะมีท่าแซ่ของมันอะ โอ้ตายซะ นางชั่ว ค้าสัตว์อย่างนั้นหรอ นี่เห็นไหมเขาก็จะบอกว่าใช้การ์ดคู่หูย้อนอดีตเฮอร์ไมโอนี่นะครับจะได้รับการ์ดคุยที่แข็งแกร่งเห็นไหม ตึง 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 ไง ตึง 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 เอ้ย combo สามละแต่ผมว่ากดยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่มันดิ <laughs> เราอะ
Get this over with.
อ๋อ มันจัดการเฮอร์ไมโอนี่เราไปแล้วอะแต่ไม่ได้เราเรียก สิ่งที่เรียกว่า อะไรอะไร แรงมาก อย่าลืมกดติดตาม bavinciplay สวัสดีคนดูทุกคนนะคะมีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinci Play วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakening นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึง patch ใหม่นั่นเองนะครับก็คือการวิจัยมังกรนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างรวมถึงเฮ้ยมันมีแอคโคใหม่มาด้วยว่ะลูน่าซึ่งผมบอกเลยว่ามันเด็ดดวงสถิติมันมีข้อดียังไงและเล่นยังไงเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยอย่างแรกเราพูดถึงกิจกรรมหลักของเราก่อนนะครับซึ่งก็คือฤดูกาลนั่นเองนะครับฤดูกาลวิจัยมังกรเนี่ยอย่างแรกนะครับมันก็จะมี quest ประจำฤดูกาลเนาะสมมติว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยตามแต่ละอย่างนะได้รับเบาะแสวิจัยมังกรซึ่งเบาะแสวิจัยมังกรเนี่ยมันได้มาไม่ยากนะคุณผู้ชมก็คือเราไปเล่นแบบต่อสู้เต้นรำหรืออะไรแบบนี้นะครับมันก็จะสุ่มออกมาได้แล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นภารกิจหลักฤดูกาลเนาะเมื่อเพื่อนๆทำแต้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ของมาแต่ว่ามันก็จะมีกิจกรรมย่อยนะครับอย่างอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่ากิจกรรมแส้นักล่าเถื่อนซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆจะเปิดเข้าไปเล่น challenge กับมันเนี่ยได้ต่อเมื่อเพื่อนๆเล่น quest ฤดูกาลเนาะไปถึงระดับหนึ่งก่อนนะครับมันจะพาเพื่อนๆนะมาที่ตรงนี้นี่เห็นปะเต็นท์ตรงเนี้ยนี่มันก็จะอยู่ประมาณหน้าบ้านแฮกิตเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นป้ายตรงนี้เนาะเพื่อนๆกดเข้าไปตึงเราสามารถเริ่มการสำรวจได้เลยซึ่งแส้นักล่าเถื่อนเนี่ยมันจะมีระดับหลายเลเวลนะครับเมื่อเราผ่านหรืออะไรแบบนี้เนาะมันจะได้ชิ้นส่วนของ Hermione Granger ด้วยนี่ลดไหมเขาแจกฟรีๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูอ่ะเราไปเล่นกันเลยนะครับผมที่เขาบอกว่าต้องใช้การ์ด Hermione เนี่ยเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยมันใช้เวทค่อนข้างจะแรงนะครับและการ์ด Hermione เนี่ยมันจะก๊อปปี้คาถาฝั่งตรงข้ามไงเราก็เลยได้รับอานิสงส์ในจุดสุนันเข้าใจปะเข้าใจคำว่าจุดสุนันไหมเข้าใจเถอะเนาะเดี๋ยวรอ phase 2ค่อยใช้เฮอร์ไมโอนี่นะจะได้จุกๆเฮ้ยเดี๋ยวบ้ามันจะมีท่าแซ่ของมันอะ โอ้ตายซะ นางชั่ว ค้าสัตว์อย่างนั้นหรอนี่เห็นไหมเขาก็จะบอกว่าใช้การ์ดคู่หูย้อนอดีตเฮอร์ไมโอนี่นะครับจะได้รับการ์ดคุยที่แข็งแกร่ง ลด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  เจ็บอย่ายุ่งอย่ามา Thunderstorm เป็นไง อุ้ยมันหลบอ่ะ เฮ้ ชนะเห็นไหมกิจกรรมต่อไปนะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ผมยังไม่แน่ใจมันได้ของรางวัลอะไรนะครับมันจะเป็นเหมือนว่าเราเนี่ยเล่นตามบทเพลงนะเนี่ยเขาก็จะบอกนะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีเพื่อนเรา3คนประมาณนี้แล้วมันจะมีจังหวะเพลงเพื่อนๆลองฟังนะแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอย่างลอตตี้เนี่ยมันจะเป็นแมงมุมอันนี้จะเป็นโทรลแล้วเราจะเป็นมังกรเราก็ดูว่าแฮกิตอะยกป้ายอะไรเห็นไหม ตึง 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 ไง ตึง ตึง ตึงเอ้ย combo สามละซึ่งกิจกรรมอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูนะเราไม่ต้องดูของเพื่อนเว้ยไปลองเล่นกันได้นะแล้วกดผิดๆถูกๆแต่ว่ามันตามจังหวะเพลงแต่ผมว่ากดยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่มันดิ <laughs> เราอะ เป็นในส่วนของการทีมวิจัยหลักสูตรนี่คุณผู้ชมซึ่งเวลาสมมติว่าเวลาเราเนี่ยอย่างที่บอกว่ารับเบาะแสเนี่ยว่าจะเป็นการต่อสู้ป่าต้องห้ามหรืองานเต้นรำหรือว่าวิชาเรียนเนี่ยมันจะได้เศษเสี้ยวของงานวิจัยมาทุกคนแล้วก็มาเปิดเปิดเปิดพอเราเปิดครบเนี่ยเราจะได้ของมาคุณผู้ชมนี่เลิศนะง่ายๆแค่มาเปิดเหมือนเปิดจิ๊กซอว์แหละคุณผู้ชมแล้วนอกจากตรงนั้นนะครับเราสามารถกดไปที่ภาพกดที่กล่องของขวัญตรงนี้เนาะเนี่ยมันจะมาตรงว่าเฮ้ยมีชุดมีเชิ้ตอะไรบ้างแล้วเพื่อนๆสามารถได้ชุดฟรีตรงนี้ได้นะเพื่อนๆสามารถกดที่ความสำเร็จฤดูกาลเพิ่มนะครับหลังจากกดของของขวัญเนาะนี่เราก็จะได้ของมาต่างๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถดูได้ว่ามันต้องทำอะไรเพิ่มเช่นชนะต่อเนื่อง6รอบในจำนวนหูต้อง6รอบนะแล้วเราก็จะได้ของเพิ่มอะไรอย่างนี้นะรวมถึงอันนี้นี่บรรลุความสำเร็จเนื้อเรื่องต่อไปในฤดูกาลที่3ผู้มาเยือนจากเปลวไฟ7ข้อนี่ถ้าเราผ่าน7ข้อเนี่ยนี่มันก็จะบอกว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างใน7ข้อเนี้ยเราก็ดูแล้วก็ไปทำแล้วก็จะได้ชุดมาเพื่อนก็สามารถเข้ามารับชุดฟรีๆได้นะครับคุณผู้ชม อ่ะนอกจากเรื่องของการวิจัยมังกรเนาะก็จะได้ของต่างๆมากมายรวมถึงกิจกรรมนะครับมันก็จะมีกิจกรรมปฐมนิเทศนะครับก็ใครที่มีเพื่อนที่อยากจะลองเล่นเนี่ยเราสามารถไปเตรียมเรียกว่าอะไรไปเชิญเพื่อนให้มาเล่นได้เราก็จะได้ของรางวัลนะครับเหมือนปลุกปั้นเพื่อนแหละประมาณนี้นะครับคุณก็จะได้เป็นรุ่นพี่นี่แล้วเพื่อนก็จะเป็นแบบ freshman อย่างนี้นะอีกอันนึงเนี่ยบทใหม่ก็คือว่าเพื่อนๆคนไหนที่เลิกไปแล้วเนี่ยเราสามารถชวนเขากลับมาเล่นได้เราก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนี่ก็จะมีจำนวนการเชิญนะเราก็ได้ของรางวัลเพิ่มเติมและสามารถกดลิงก์ตรงนี้ได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทศกาลวิจัยมังกรโดยภาพรวมเนาะก็จะมีกิจกรรมหลักและก็กิจกรรมย่อยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับในส่วนต่อไปเรามาดูในส่วนของ Echo ของ Luna กันนี่ความสามารถของ Echo Luna เนี่ยพูดง่ายๆคือว่า มันจะมีการ์ดเว้ยที่มันจะอยู่ตรง deck เราเลยอะในหน้า deck เราอะที่เวลาสมมติเราจะดึงอะไรออกไปใช้อะมันจะเริ่มต้นด้วยการ์ดหมูก่อน ซึ่งเป็นการ์ดง่อยเขาเรียกว่าการ์ดง่อยแบบการ์ดมอนการ์ดง่อยอะหลังจากนั้นครับเวลาสมมติเราเนาะใช้คาถาค่าร่าย3ขึ้นไปเนี่ยไอการ์ดหมูเนี่ยมันจะพัฒนาร่างเรื่อยๆ จนการ์ดอันสุดท้ายเนี่ยที่มันพัฒนาไปได้เนี่ยมันคือการ์ดเทสทรอลนะครับไอมาที่มันว่าเวลาถ้าเราเห็นความตายแล้วเราจะถึงจะเห็นมันอะนั่นแหละซึ่งการโจมตีแรงมาก สิ่งสำคัญก็คือเราสแปมการ์ดคาถาคุณผู้ชมที่มีค่าร่ายตั้งแต่ 3 ขึ้นไปไปเรื่อยๆ จนเราได้เทสทรอลมานะเพื่อโจมตีแบบสูงสุดกับเขาแค่นี้เองนะครับโดยสำหรับผมเนี่ยใช้ประมาณนี้เห็นป่ะจะมีค่าร่ายตั้งแต่ 3 4 อะไรเงี้ยไปทั้งหมดเลยนะครับผมรวมถึงผมใช้การ์ดเฮอร์ไมโอนี่ด้วยเพราะว่าอะไรมันจะได้แบบก๊อปปี้การ์ดฝั่งข้ามทำให้เราเนี่ยใช้การ์ดคาถาได้หลากหลายมาก เพื่อเป็นการเสียเวลาครับเราไปดูในเกมกันเลย เจอพลังลูน่าเลิฟสกูตซะหน่อยวิเขาใส่อะไรอะ เฮอร์ไมโอนี่หรือเปล่า
Obscura.
โอ้ เอาไปเลย ดิฉันให้คุณค่ะ ฮิวไมโอนี่ก่อน
Get this over with.
อ๋อ มันจัดการเฮอร์ไมโอนี่เราไปแล้วอะแต่ไม่ได้เราเรียก สิ่งที่เรียกว่า อะไรอะไร แรงมากเดินดิแน่จริงเอาไปเลย ตายซะ แรงปะล่ะ กูอยู่ตัวเองได้ค่ะ จัดการมันเลยก๊อต เดินไปไหน นี่อามัด <laughs> วิ่งเป็นไงล่ะมันเลิศนะไอเทสโรนี่แรงมากคุณผู้ชมไปเล่นกันได้นะเราหลักๆก็คือใช้คาถาสแปมสแปมเนาะเราก็พัฒนาไอ้น้องหมูของเราให้เป็นเทสโรให้ได้ไวที่สุดนะครับแต่ว่าระหว่างทางมันก็จะมีสิทธิ์ได้แบบการมอนเลี้ยวสูงๆครับอย่างเช่นผมได้ฟีนิกซ์นะผมก็จะชอบใช้นะครับเพราะเหมือนว่าพอมันอยู่ใน map อะพอมันตายมันก็เกิดใหม่เรื่อยๆไงดีนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนทุกคนนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ